ฉันมาทำอะไรที่นี่นะคะ อันนี้แอปเปิลจะพาเพื่อนๆมาเที่ยวทะเลแป๊บหนึ่งเนาะ เป็นคลิปกั้นนิดนึงนะคะ พาไปดู อากาศดีมากเลยนะคะเพื่อนๆวันนี้เห็นไหมคะ อันนี้เป็นอีกฝั่งหนึ่งเนาะ เนี่ยค่ะ เห็นไหมคะ ทางนู้นก็มีคน เขาเรียกอะไรเอ่ย มีคนตกปูอยู่นะคะ ตกปูเก็บหอยเห็นไหมคะ ทางนู้นฝรั่ง2คน3คนนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นท่าเรือนะคะ สวัสดีค่ะยายจ๋า มาเก็บหอยนางรมกันค่ะยายจ๋า นี่นะคะ เห็นฟ้าไหมคะ ว้าว ตอนนี้พระอาทิตย์แดดแรงมากเลยนะคะ ฮัลโหล สวัสดีค่ะ แอปเปิลมาแป๊บเดียวนะคะเพื่อนๆ นี่ค่ะ แดดแรงมากเลยนะคะ จะดำอยู่แล้วค่ะแอปเปิล นี่ค่ะ เดี๋ยวจะพาลงไปลงข้างล่างนะคะ กินหอยอิ่มแล้วค่ะเพื่อนๆ ก็จะพาเพื่อนๆมาดูนะคะ เพราะแอปเปิลจะกลับบ้านแล้วค่ะ เพราะว่า ไม่รอให้น้ำขึ้นนะคะ เพราะน้ำขึ้นก็รอประมาณอีก 2-3 ชั่วโมงได้ให้น้ำขึ้นมาข้างบนนะคะ มาถึงตรงนี้นะคะ มาถึงตรงนี้นะคะ เราถึงจะสามารถจับปูได้นะคะ นี่ค่ะ โอ้ย แดดแรงมากเลยนะคะเพื่อนๆ นี่นะคะ แอปเปิลก็จะมาแป๊บเดียวเองนะคะ พี่เก่ง พี่เก่ง สวัสดีค่ะ ว้าว ใครเอ่ย มัดดัน มัดดัน สวัสดีค่ะ ไม่มีพี่โก ไม่มีพี่โคกั้นนะคะ มาแป๊บเดียวค่ะ นี่ค่ะ จะมาดูเห็นไหมคะ หอยเยอะมากเลย นี่คือหอยนางรมนะคะ ที่มันตายไปแล้ว เห็นไหมคะ ตัวใหญ่มากเลยค่ะเพื่อนๆ นี่คือหอยนางรมเบลเยียมนะคะ นี่ค่ะ ทักทายกันไปก่อนอุ่นนะคะ วัดนู พ่อแสบ พ่อแสบนะคะ แอปเปิลเก็บหอยไปให้พ่อแสบด้วยนะคะ อุ้ย อันนี้หอยมันตายแล้วค่ะ ตัวใหญ่มาก ตัวใหญ่กว่านี้แอปเปิลก็เก็บมาแล้วนะคะ อยู่ในถุงนะคะ นี่ค่ะ นี่ อันนี้เขาเรียกว่าหอยจุ๊บใช่ไหมคะ หอยจุ๊บ เบลเยียมนะคะ นี่ค่ะ ไปแล้ว